การจดทะเบียนหย่าจำเป็นต้องมีข้อตกลงหลังสัญญาหย่าเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือไม่ สามีภรรยาเมื่อได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายคือจดทะเบียนสมรส ระหว่างที่อยู่กินด้วยกันนั้นไปซื้อทรัพย์สิน มาหลายสิ่ง ที่ดินหรือว่ารถ เมื่อได้จดเมื่อได้อยู่กินจดทะเบียนกันถูกต้องแล้วหลังจากนั้น ต่างฝ่ายต่างก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้มีปากเสียง ก็ไปจดทะเบียน หย่ากัน ที่เทศบาลหรือว่าอำเภอ แต่การจดทะเบียนหย่านั้นไม่ได้เขียนข้อตกลงเกี่ยวกับทรัพย์สิน ซึ่งเป็นสินสมรสที่ทั้งคู่ได้ ร่วมกันสร้าง เมื่อไม่ได้เขียนข้อตกลงเกี่ยวกับทรัพย์สิน หลังสัญญาหย่าก็หลังจากนั้นก็เกิดปัญหา อีกฝ่ายหนึ่งที่มีชื่อนั้นเอาที่ดินเอารถไปจำหน่ายหรือไปขายให้แก่บุคคลอื่นอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้ามาเพิกถอน ก็ได้มีการฟ้องร้องคดีเกิดขึ้น ทางศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยว่า เมื่อ ได้จดทะเบียนหย่านั้นโดยไม่ได้มีข้อตกลงเกี่ยวกับการแบ่งแยกทรัพย์สิน ซึ่งเป็นสินสมรส เมื่อไม่ได้แบ่งแยกกันแล้วในข้อตกลงกันหย่านั้นถือว่าทรัพย์สินทั้งหมดนั้น ให้ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงได้ฝ่ายละครึ่ง แบ่งครึ่งในเกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมด นะครับ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำทรัพย์สินนั้นไปจำหน่ายจ่ายโอนหรือนำไปจำนองจะต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไม่ได้รับความยินยอมนั้นถือว่า ทรัพย์สินซึ่งนำไปจำหน่ายจ่ายโอนหรือจำนองนั้นมีผลผูกพันเฉพาะตนเองเท่านั้นอีกฝ่ายหนึ่งสามารถร้องเพิกถอนได้ นะครับ ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาเมื่อจดทะเบียนแล้วหลังจากสัญญาหย่าก็ถือว่า ยังเป็น กรรมสิทธิ์รวมหรือว่าเป็นสินสมรสอยู่เพราะไม่ได้มีการ กำหนดแบ่งแยกหลังทะเบียนการหย่านั้น หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือปัญหาทั้งหมดรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้การปรึกษาครับเชิญกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.